Gonna make enough noise to wake the dead! It's going on in my head! Back from the land that time forgot!
สำหรับช่วงหน้าฝนแบบนี้ช่วง MT-School จะพาไปดูเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับยางรถยนต์ ซึ่งถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรใส่ใจมากที่สุด เพราะไม่ว่าจะเป็นรถหรูราคา สิบ ล้าน หรือรถบ้านราคาหลักแสนก็ตาม สิ่งที่ยึดเกาะกับพื้นถนนนั้นล้วนเท่ากันหมดค่ะ นั่นก็คือทุกคันจะมีพื้นที่แค่ประมาณ สี่ ฝ่ามือของหน้ายางที่สัมผัสอยู่กับพื้นถนน ที่จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิต และความปลอดภัยให้คุณได้ตลอดทาง ดังนั้นการเลือกยางจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ควรต้องใส่ใจในเรื่องคุณภาพมากกว่าจะมองเพียงแค่ราคาและความสวยงามเป็นหลักค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาทางทีมงานได้มีโอกาสไปสัมผัสกับสมรรถนะของยางที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและนุ่มเรียบ จากแบรนด์มิชลินในคลาสของรถยนต์นั่งในรุ่น Primacy ทรี ST ซึ่งได้มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันถึงที่คิริมายารีสอร์ทเขาใหญ่ โดยมีคุณวิรัตตันสุวรรณนนท์ผู้อำนวยการกลุ่มธุรกิจยางรถยนต์นั่งและปิกอัพบริษัทสยามมิชลินจำกัด เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมกล่าวถึงรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่พร้อมให้เราได้ทดลองขับทดสอบกันในวันรุ่งขึ้น อย่างเต็มที่ หนึ่ง วันเต็มบนพื้น track ของสนาม โบนันซ่า อินเตอร์เนชั่นแนล สปีดเวย์เขาใหญ่ค่ะ Michelin Primacy ทรี ST ใหม่ ถือเป็นยางอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นความนุ่มเงียบ เป็นหลักแต่แฝงไปด้วยจุดเด่นที่พัฒนาขึ้น เพื่อการขับขี่ที่เพียบพร้อมไปด้วยสมรรถนะในการยึดเกาะถนน พร้อมกับความนุ่มนั่งสบาย ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมคือ Primacy แอล ซี และยิ่งโดดเด่นกว่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งเราจะได้ทดสอบขับเพื่อค้นหาความเหนือชั้นของยาง Michelin Primacy ทรี ST ใหม่ ว่าจะแตกต่างและนุ่มเงียบสมคำล่ำลือมากน้อยแค่ไหน บนสถานีทดสอบทั้งหมด สี่ station ค่ะ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่ station ทดสอบกัน เรามาดูเทคโนโลยีที่มิชลินได้พัฒนาขึ้น เพื่อความนุ่มเงียบและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม เพิ่มมากขึ้นให้กับยาง Primacy ทรี ST ใหม่กันก่อน ว่ามีอะไรบ้าง เทคโนโลยีแรกคือนวัตกรรมของการออกแบบลายดอกยางด้านข้าง ที่มีขนาดแตกต่างกัน หรือเทคโนโลยี Even Peak เพื่อช่วยกระจายคลื่นความถี่ของเสียงรบกวนออก และช่วยเพิ่มความเงียบได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นที่มาของตัวอักษรย่อ เอส ที ซึ่งหมายถึง Silent June ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นยางที่เน้นความนุ่มเงียบ เป็นพิเศษ บวกกับอีก สาม เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี Cushion Guard คือการผสมผสานระหว่างเนื้อยางที่มีความยืดหยุ่นสูง เข้ากับแก้มยางที่นุ่มแต่มั่นคง ซึ่งจะช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยี Flex Max คือการออกแบบบล็อกดอกยางแบบตัดมุม เพื่อช่วยลดการโก่งตัวของดอกยาง ทำให้หน้ายางสัมผัสกับพื้นถนนได้มากขึ้น เพื่อประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนน รวมถึงระยะเบรกที่สั้นลงถึง หนึ่งจุดหก เมตร บนถนนเปียกหรือประมาณครึ่งคันรถ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนค่ะ เทคโนโลยี Stabiligrip ถือเป็นเทคโนโลยีสุดท้ายที่มิชลินได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อยาง Primacy ทรี ST นั้นคือการเสริมแถบยางพิเศษในร่องดอกยาง เพื่อยืดดอกยางแต่ละดอกไว้ด้วยกัน เพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการบังคับควบคุม และเพิ่มประสิทธิภาพในการรีดน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ทีนี้พอทราบถึงจุดเด่นและคุณสมบัติคร่าวๆ ของยาง Michelin Primacy ทรี ST ใหม่กันไปพอสมควรแล้ว คราวนี้เราไปดูสมรรถนะที่ได้จากการทดสอบจริงกันเลยค่ะ โดยประเดิมที่สถานีแรกกับรถยนต์หรูระดับ Luxury ไปจนถึงในกลุ่ม Mid Size Sedan อาทิเช่น Mercedes-Benz S-Class Lexus จี เอส สองห้าศูนย์ Volvo เอส หกสิบ รวมถึง Toyota Camry ที่ใส่ยาง Primacy ทรี ST ขนาดไซส์ สิบเจ็ด นิ้ว กับเส้นทางการขับขี่บนถนนทั่วๆไปรอบๆสนามโบนันซ่า ซึ่งจะมีทั้งถนนดำที่เต็มไปด้วยหลุมตลอดทาง สลับกับถนนคอนกรีตในบางช่วงระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อให้สัมผัสกับเทคโนโลยี Even Peak ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มและเงียบในขณะที่ขับผ่านถนนในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจากที่ได้ทดลองขับ ยี่สิบ นาทีบนรถคันหรูอย่าง S-Class ซึ่งโดยส่วนหนึ่งแล้วตัวรถระดับนี้ค่อนข้างจะนุ่มและเก็บเสียงได้ดีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดังนั้นเราจึงทดสอบเพื่อฟังเสียงด้วยการเปิดกระจกเพื่อพิสูจน์ความเงียบ ซึ่งก็พอสัมผัสถึงเสียงยางช่วงวิ่งผ่านรอบต่อของพื้นถนนที่เบามาก จนต้องเงี่ยหูฟังกันเลยทีเดียว ส่วนในด้านของความนุ่มนั้นก็พอจับความรู้สึกได้นิดหน่อย กับแรงสะเทือนที่ส่งต่อมาถึงช่วงขาน้อยมากๆ ตอนที่ขับผ่านถนนฝุ่นลูกรัง ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี Cushion Guard ที่เพิ่มเข้าไปนั้นช่วยให้ Michelin Primacy ทรี ST นุ่มและเงียบขึ้น แต่จะมากน้อยแค่ไหนต้องไปพิสูจน์กันต่อใน station ต่อไปค่ะ ส่วนในสถานีที่ สอง นี้ยังคงเป็นการทดสอบจุดเด่นในเรื่องความนุ่มเงียบของยาง Primacy ทรี ST เหมือนเดิม เพียงแต่เพิ่มความชัดเจนด้วยการขับเปรียบเทียบกับยางคู่แข่งไซส์และขนาดเดียวกัน ที่ใส่อยู่ใน Toyota Camry สอง คัน พร้อมการวัดระดับเสียงเพื่อให้ดูความเงียบที่แตกต่าง ซึ่งใช้แอปสำหรับวัด Noise เป็นตัววัดระดับเสียง โดยสถานีนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนบนพื้น track หน้าห้อง control ของสนาม คือในช่วงแรกจะให้วิ่งผ่านสายเคเบิลที่ขึงไว้บนพื้นถนนที่ความเร็วประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อทดสอบแรงสั่นสะเทือน ก่อนจะให้เพิ่มความเร็วจนถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงทางตรงยาวๆแบบไร้สิ่งกีดขวาง ก่อนจะปิดแอร์และวัดระดับเสียงเพื่อพิสูจน์ความเงียบเปรียบเทียบกันกับยางคู่แข่งนั่นเองค่ะ และจากการได้ลองขับทดสอบปรากฏว่าในช่วงที่ขับผ่านสายเคเบิลนั้น ยาง Michelin Primacy ทรี ST ใหม่ ให้ความรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่น้อยกว่ายางคู่แข่งเล็กน้อย จากคุณสมบัติของเทคโนโลยี Cushion Guard และ Even Peak ซึ่งทำให้มีแรงสั่นสะเทือนที่น้อยกว่ายางคู่แข่ง เช่นเดียวกับระยะเสียงที่วัดได้ต่ำกว่าในช่วงทางตรงเรียบ ซึ่งมีกราฟแสดงผลจากแอปเป็นตัวพิสูจน์ให้ได้เห็นกันก่อนจะจบการทดสอบในช่วงเช้า เพื่อพักทานอาหารก่อนจะกลับมาทดสอบกันต่อในอีกสองสถานีที่เหลือ ซึ่งจะเน้นสมรรถนะในการขับขี่มากขึ้นในช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเริ่มต้นสถานีที่ สาม กับความกระฉับกระเฉงที่เพิ่มขึ้น ด้วยการทดสอบขับ Honda Accord ใหม่ รุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ใส่ยาง Michelin Primacy ทรี เอส ทรี เปรียบเทียบกับยางคู่แข่งกว่าครึ่งรอบสนาม ที่ต้องใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นจากเมื่อช่วงเช้า เพื่อให้เราได้สัมผัสกับสถานการณ์ต่างๆ ที่ทางทีมงานจำลองเอาไว้เป็นอุปสรรคย่อยๆใน station นี้ค่ะ โดยเริ่มจากจุดแรกคือด่าน Cornering Lane Change หรือการขับเข้าโค้งพร้อมการเปลี่ยนเลนที่ความเร็วประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงโค้งขึ้นเขาสุดทางตรงของสนาม เพื่อให้สัมผัสถึงความแตกต่างในการยึดเกาะถนนของยาง ทั้งสองชุดในรถรุ่นเดียวกัน สีเดียวกัน เครื่องยนต์เท่ากัน ซึ่งจากที่ได้ลองขับผ่านในด่านนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าด้วยเทคโนโลยี Stability Grip และ Flex Max ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับยาง Michelin Primacy ทรี ST ใหม่ นั้นสามารถยึดเกาะถนนในช่วงจังหวะที่ขับผ่านโค้งด้วยความเร็วต่อเนื่องได้ อย่างเหนียวหนึบกว่ายางคู่แข่งอย่างชัดเจนแบบไม่มีอาการหน้าดื้อหรือ Understeer เหมือนกับยางคู่แข่งที่แสดงอาการนี้ให้เห็นจนระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ต้องเข้ามาช่วยดึงรถกลับมาในเส้นทาง ต่อเนื่องใน step ต่อมากับการทดสอบสมรรถนะในช่วงหักเลี้ยวต่อเนื่อง สลับซ้ายขวาแบบสลาลอม ที่ความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น ตัวยาง Primacy ทรี ST ให้ความรู้สึกถึงการชะลอตัวได้ดีกว่า เมื่อถอนคันเร่งตั้งแต่เริ่มต้นหักพวงมาลัย เข้าที่ไพลอนตัวแรก และต่อเนื่องจนทำให้สามารถบังคับควบคุมรถได้ง่ายกว่ายางคู่แข่ง ซึ่งจะพุ่งเข้าไปเร็วกว่า ด้วยเนื้อยางที่ให้การยึดเกาะถนนน้อยกว่า จนทำให้ต้องเพิ่มความรวดเร็วในการหักพวงมาลัยเพิ่มมากกว่า เมื่อเทียบกับ Primacy ทรี ST ซึ่งแน่นอนค่ะ ผลที่ได้คือการขับขี่ที่ปลอดภัยมากกว่าชัดเจน ที่สัมผัสได้จากการขับขี่ใน station นี้ ก่อนจะปิดฉากการทดสอบสมรรถนะของยาง Primacy ทรี ST ในวันนี้กันที่ Wet Station หรือสถานีทดสอบการขับขี่บนถนนเปียก ซึ่งทางมิชลินจำลองสถานการณ์เพื่อพิสูจน์การยึดเกาะถนนไว้ ให้ทดสอบทั้งการเข้าโค้งแบบต่อเนื่องที่ความเร็วสูงถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามด้วยการเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือ lane change บนถนนแห้ง และต่อเนื่องด้วยการเปลี่ยนเลนกระทันหันอีกครั้งบน track เปียกเพื่อให้เห็นถึงประสิทธิภาพของการรีดน้ำและการเกาะถนนที่ดีขึ้นจากเทคโนโลยี StabiliGrip และ Flex Max ก่อนจะปิดท้ายด้วยการทดสอบเบรกฉุกเฉินบนถนนเปียก ซึ่งจะมีสัญญาณไฟจราจรเป็นตัวบอกให้เราหยุดทันที เมื่อล้อทั้งสี่ล้อผ่านเข้าสู่พื้น track ที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำค่ะ ซึ่งจากที่ได้ทดสอบในสถานีนี้ สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอย่างแรกคือยาง Primacy ทรี ST สามารถยึดเกาะถนนในช่วงโค้งที่ความเร็วได้ดีกว่ายางคู่แข่ง จนไม่ต้องออกแรงต่อสู้กับพวงมาลัย จนถึงขั้นที่มีระบบ วี เอส ซี ต้องเข้ามาช่วยเหมือนยางคู่แข่ง อีกทั้งยังสามารถรีดน้ำออกได้อย่างรวดเร็วเมื่อถึงถนนแห้ง และให้อาการยุบตัวที่น้อยกว่า จนทำให้สามารถเปลี่ยนเลนกระทันหันได้อย่างปลอดภัยที่ความเร็วสูง เช่นเดียวกับตอนเปลี่ยนเลนบนพื้นเปียก สุดท้ายคือระยะเบรกที่สั้นกว่าคู่แข่งเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม เมตร ซึ่งสามารถสัมผัสเองได้จากสายตาที่ตรงกับผลการวัดระยะเบรกจากเครื่องมือทดสอบ V-Box ที่จะทำการวัดระยะเบรกจากพิกัด จี พี เอส ซึ่งก็ได้ผลไปในทิศทางเดียวกัน เป็นตัวการันตีประสิทธิภาพของยาง Primacy ทรี ST ใหม่ในการทดสอบครั้งนี้ค่ะ ยาง Michelin Primacy ทรี ST ใหม่ มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบห้าถึงสิบเก้า นิ้ว พร้อมขนาดซีรีส์ยางที่มีให้เลือกมากถึง ยี่สิบห้า รุ่น เหมาะกับรถยนต์ทั้งซีดานขนาดเล็กไปจนถึงยานยนต์ในแบบ Luxury Car กันเลยทีเดียวค่ะ